นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจวันนี้เป็นวันที่ สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับวันอังคารแรมสามค่ำเดือนห้าปีขานวันนี้เป็นวันอธิบดีและวันอุบาทนะครับรวมกันไม่เหมาะแก่การมงคลนะครับโฉลกดีวันนี้กับสีที่ใช้แล้วมีความสำเร็จคือสีแสด สีเหลืองส้มสีหมากสุกสีโอรสสีที่ควรหลีกเลี่ยงคือสีเหลืองอ่อนๆสีครีมสีงาช้างสีขาวไข่มุกสีบอลทองทิศที่ควรหลีกเลี่ยงคือทิศบุรพาหรือทิศตะวันออกวันนี้ควรใช้เครื่องประดับมงคลที่เป็นบุษราคำพลอยสีเหลืองส้มหินสีส้มเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือกอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายคอคนคอระฆังและงองูเด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นเดชในทางทักษาตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอเด็กตอเต่าถอถุงทอทหารทอธงและนอหนูเด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นสีในทางทักษาตัวใดตัวหนึ่งนำคือบอใบไม้ปอปลาผอพึ่งฝอฝาพอพานฟอฟันพอสำเภาและหมอม้า Mindset วันนี้ ท่านพุทธทาสภิกขุกล่าวไว้ว่าหมาเห่าอย่าเห่าตอบเพราะว่ามันจะทำให้มีหมาเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งตัวขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านด้วยรักและห่วงใยจากผมอาจารย์ไก่นาลันทามีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ